ลวกหมี่กันหน่อยนะจ๊ะใส่น้ำมันไปนิดนึงทุกคนใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำมันงานะจ๊ะอันนี้คือน้ำมันงานะจ๊ะใส่ไปด้วยจ้ะ
เพลง
เวลาผัดเส้นก็จะได้หอมหอมนี่จ้ะใส่น้ำมันงาลงไป โอเคเอาเอาใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เอง
คุกเป็น
อืมคลุกเส้นให้ออกรสชาติซีอิ๊วขาวนะจ๊ะ นี่จ้ะเราก็จะมานวดเส้นหมี่กันนะจ๊ะ ต้องนวดให้นานๆให้มันเข้ากันให้ดี
โอ้นี่ยาว
นี่นะจ๊ะนวดนะจ๊ะนวดเส้นหมี่ ก่อนที่จะลงกระทะผัดจ้ะ อันนี้เราก็ผัดเห็ดหอมไปนะจ๊ะ ผัดเห็ดหอมให้นานๆหน่อย ผัดเห็ดหอมให้นานๆนะจ๊ะให้เหลืองหอมดีๆนะจ๊ะ เหลืองหอมดีแล้วเราก็ ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเร็วๆเลยไม่ต้องมัวๆอย่างนั้นครึ่งนึงเออ ใส่กวางตุ้งเลยค่ะ เอาเส้นหมี่มาได้ ใส่เส้นหมี่ลงไปแล้วค่ะ
แล้วแทงเหรอ
นี่นะจ๊ะ เอาตะหลิวไม้อันมาคนเข้ากูคนไม่ไหวหลังไม่นี่นะจ๊ะ
น้องไม่เห็นมั้ยไป
เอาก็เบาไม่
เอามือเอา
อันนี้ไก่ต้มนะคะ เขย่าให้มันจะเด็ดน้ำดีๆเนี่ย
อืม
นี่ก็ใส่ไก่ต้มไปแล้วนะคะ ตักมาแล้วค่ะโอ้โหนะคะได้แล้วค่ะ เส้นเหนียวๆนุ่มๆแห้งๆนะจ๊ะเราผัดกันแบบเส้นไม่แฉะจ้ะ หมี่ซั่วได้หนึ่งกระมังแล้วจ้ายังเหลืออีกหนึ่งกระทะอีกหนึ่งกระมังค่ะวันนี้ทำกันสองกระทะค่ะ นะคะ เห็ดหอมนุ่มๆอร่อยอร่อย ใส่เนื้อไก่ต้มฉีกนะจ้า ค่ะนี่อันนี้คือกระทะที่สองค่ะ อืม กระทะที่สองลงแล้ว ปู่ย่าตายาย นี่นะจ๊ะได้แล้วจ้าอีกหนึ่งอันนี้นะจ๊ะกำลังนี้เอาไปทำบุญค่ะ กำลังนี้เอาไว้แจกตามแถวบ้าน <laughs> นี่ซีนเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวออกเดินทาง